มาแล้วครับสำหรับคลิปที่ทุกคนรอคอยกับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ SUN D ตัวนี้ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ครับ เป็นรุ่น เอส เอส ดี เอ็ม ดับเบิลยู เอช สิบจุดสอง สี่สิบแปด Pro ครับ ตัวนี้เป็นของคุณอดิศักดิ์ฟิวขาดมาครับ ตรวจพบในด้าน ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี ภาค เอ็ม พี พี ที ช็อตครับ อันนี้เปลี่ยนฟิวให้ใหม่แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้ MOSFET ยี่สิบ ตัวครับ เป็นเบอร์ หนึ่งห้า ที หนึ่งสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์เหมือนกัน ถ้าเป็นรุ่น หกจุดสอง จะใช้อยู่ สิบ ตัว ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นเบอร์ใหญ่ๆนะครับ เน้นเบอร์ใหญ่แต่ใช้น้อยลงครับ เพื่อลดความร้อนครับ แล้วก็ยังมี ไอ จี บี ที นะครับ สำหรับเครื่องพวกนี้มันจะมี ไอ จี บี ที อยู่ สอง ด้าน แบบนี้นะครับ เวลาเสียทีนึง ถ้าเป็นเครื่องเล็กๆก็ประมาณ ห้าหก ตัว แต่เครื่องพวกนี้นะครับ มันขนานกันอยู่ครับ เวลาเสียซีกหนึ่งห้าตัว อีกห้าตัวด้านหลังนะครับ มันจะเสียไปด้วยนะครับ แล้วก็เครื่อง สิบจุดสอง ไม่อยากจะรับสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ค้างอยู่ที่นี่ สาม ตัวครับ สิบจุดสอง ลองวัดเทียบอะไรต่างๆ ดีหมดครับ แต่เครื่องไม่ทำงาน อันนี้ก็ทำให้ช่างลำบากนะครับ วัดอะไรก็ดีหมด แต่ใช้เปิดใช้งานไม่ได้ครับ บอร์ดคอมพิวเตอร์ลองสับลองเทียบกันดูก็ดีครับ เครื่องพวกนี้จะใช้เวลา เดี๋ยวผมจะทดสอบทีละอย่างนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์ครับ ปิดไฟในห้องครับ ผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ หน้าจอต้องแสดงผล แล้วก็พร้อมที่จะทำงานตามค่าที่เราตั้งนะครับ ถ้าเรามีการตั้งค่าในเมนูที่ สิบหก ชาร์จจากการไฟฟ้า มันก็จะมีการชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่มีลูกศรใดๆเลยนะครับ แปลว่าไม่มีการตั้งชาร์จจากไฟฟ้านะครับ ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับว่า switching ในด้าน เอ ซี นะครับใช้งานได้ switching มันจะติดกับบอร์ด Boost Buck Converter นะครับ รุ่นนี้มี สอง พี วี นะครับ แต่ สอง พี วี ไปขนานกันในเครื่องนะครับ เป็น เอ็ม พี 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 เดียวเดียวครับ ปิดไฟในด้าน เอ ซี รอรอหน้าจอดับครับ ดับแล้ว เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ เนื่องจากอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ จะไม่ต่อไม่เหมือนเขานะครับ ดูนะครับขั้วบวก พี วี สอง พี วี หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวผู้แบบนี้ ถ้าเป็นเครื่องอื่นขั้วบวกเขาจะเป็นตัวเมียครับ เพื่อรองรับกันอยู่นะครับ เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะครับ เกือบเอาปลายสายเสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ พี วี เข้าเครื่องนะครับ ลองดูไม่รู้ว่าแตะกันหรือเปล่านะครับมาเอาละครับ หน้าจอออกมาแล้ว มีไฟออกมาที่ สามร้อยสามสิบ โวลต์ครับ ถ้าระบบ charger ใช้งานได้ก็จะมีการชาร์จ เมื่อกี้ลองจากแผงครับ เนื่องจากว่ามันมืดโฟนนะครับ ไม่มีการชาร์จใดๆ ตอนนี้ใช้ switching แทนนะครับ มีการชาร์จแล้วตามค่าที่เราตั้งนะครับ ที่ สามสิบ แอมป์ปิดนะครับ เดี๋ยวค่อยลองช่วงมีแดดอีกทีนะครับ รอหน้าจอดับ ดับไปแล้ว ต่อไปจะเปิดสวิตช์ power นะครับมีไฟออกมาแล้วนะครับ ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบหกจุดหก เดี๋ยวจะทดสอบโหลดครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เครื่อง สิบจุดสอง พวกนี้ผมไม่กล้าทดสอบโหลดให้มันเต็มพิกัดนะครับ ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันครับ เราเคยซ่อมมาครับ แต่เราไม่กล้าทดสอบครับ เปิดโหลดที่ สี่พัน นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่ของเราครับ เบอร์ยี่สิบห้าครับ ค่อนข้างจะเส้นเล็ก ตอนนี้ดึงโหลดที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ เพิ่มอีก สองพัน ดูนะครับ พัดลมเร่งแล้วนะครับ ในคลิปอาจจะไม่ได้ยินครับ แบตเตอรี่ลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ครับทดสอบโหลดที่ หกพันห้าร้อย วัตต์ครับ
เจ็ดพันครับห้านาทีเหรอ
อืม ทดสอบ ห้า นาทีอ่ะ วัดสัญญาณนะ เอาต่อสวิตชิ่งใส่ ลองเลย ลองในคลิปนี้เลย ไปได้หู้ว่าเฮาเยอะกัน อันนี้ทดสอบฮีเตอร์เป็นพัดลมความร้อนครับ ตัวละสองกิโลวัตต์ใช้อยู่สองตัว แล้วก็มีฮีเตอร์แบบจุ่มน้ำนะครับ
ไม่ใช่ ลืมว่ะ
หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ เครื่อง สิบจุดสอง นะครับ แนะนำเลยอย่าใช้เกินมากนะครับ ถ้าใช้เต็มพิกัดก็อย่างนี้แหละครับ จะส่งมาซ่อมกันแบบนี้เลย ไอ จี บี ที นะครับ ซีกหนึ่งก็จะเป็นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้เขาใช้สองตัวขนานกันเพื่อเพิ่มกระแสของ ไอ จี บี ที เขาก็บอกว่าเป็น สิบ กิโลวัตต์ครับ เปิดไฟก่อน ส่วนในด้าน ดี ซี ทู ดี ซี เครื่อง สิบ กิโลวัตต์จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นว่ามีมอสเฟตอยู่ ยี่สิบ ตัวเลยครับ หน้าจอมันขึ้นมาแล้ว
หนึ่งพัดลม
พัดลม มันหมุนหรือเปล่าพัดลมอ่ะ นี่มาขวางมันก่อน นี่เนาะ เอานี่มาขวางป่ะเนี่ย เอาเปิด ว่ามันจะดังแตกแตกแตก ผ่านไปสามนาที กำลังจะวัดสัญญาณเครื่องนี้ครับ สัญญาณมาแล้ว ย้ายเลย ปิดเปิด ปิดเลย
ปิดแล้ว
เปิด มาแล้วครับสัญญาณสวยงาม มันจะมีอยู่สี่ชุดเหมือนกันนะ ชุดละห้าตัว
นับ
ข้ามไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกสายที่หก ที่ไปสายที่สอง สอง หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้สิบเอ็ดนะ
เอาละเกือบได้ห้านาทีแล้วนะครับ ในขณะที่ทดสอบนะครับก็วัดสัญญาณ อีกเครื่องหนึ่ง เป็นยี่ห้อ Power เอ็ม อาร์ ครับ เครื่องในจะเหมือนกันเลย แต่ SUN D จะแตกต่างของเขากว่านิดนึงครับ สัญญาณมานะครับ ทดสอบโหลดแบบนี้ให้ดูได้นะครับ แต่ไม่กล้าทดสอบ overload ไม่รู้ว่ามันจะ overload สักเท่าไหร่นะครับ มันต้องมีผู้สนับสนุนสักท่านหนึ่งนะครับ ที่กล้าเอาเครื่องพวกนี้มาให้ผมทดสอบ ผมจะทดสอบให้มัน overload ให้ดูเลยนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องของลูกค้า เราก็เปลี่ยนอะไรเบอร์ใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องพวกนี้มันก็ใช้เบอร์ใหญ่อยู่แล้วครับ
หนึ่ง
เป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์
ห้า
เราก็เปลี่ยน เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่เบอร์สูงกว่านี้เราไม่มีแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สนามมัน
เอาละใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ
ตอนนี้มันได้มาเป็นที่
ทางด้าน เอ ซี ด้านแผงโซล่าเซลล์นะครับ ด้านแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ